สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ไปตลาดมา ได้หนังหมูมาเนี่ย ได้มาเจียวเอาน้ำมันมัน เจียวเอาน้ำมันหมู เนี่ย กินกับส้ม <coughs> โอ้ โทษ โทษ กินกับส้มตำก็ได้ อากาศมันหนาวเนาะ พี่น้องก็เริ่มเป็นหวัดเป็นหยังกันเนาะ ขออภัยทีหนึ่ง เจียวเอาน้ำมันมัน ก็ได้แคบหมู ได้แคบหมูนำ แล้วก็ได้น้ำมันหมูนำครับ นี่ กินกับตำบักหุ่งก็แซ่บ แล้วเฮาสิคลุกกับพริกป่น แล้วกินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆ ก็แซ่บครับ เนี่ย ยังฮ้อนๆ อยู่เลยเนี่ย มื้ออื่นมาเคี่ยวอีกรอบหนึ่ง มันก็จะกรอบครับ เฮาเอาแช่น้ำมันไว้ เทคนิคง่ายเด้อ เอาแช่น้ำมันไว้จักคืนหนึ่ง มื้ออื่นเฮามาเจียวอีกจักแป๊บหนึ่ง พอให้มันฮ้อนๆ บาดทีนี้มันก็จะฟูแล้วก็จะกรอบครับ นี่คือเป็นเทคนิค ถ้าเฮาจะเฮ็ดให้กรอบเลยทีเดียว มันยังบ่กรอบครับ ส่วนลุงนัยพาแซ่บก็จะประมาณนี้ครับผม เยี่ยม